ปาบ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 มา ulti ไปก่อนหนึ่ง step ท้วน อย่างเท่ละบอกเลยโอ้โห70,000แล้วก็ debuff ไป3ตัวปาบ เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายลุงป้านาอาหลานเหลนหล่นเพื่อนย่าเพื่อนยายเพื่อนลุงเพื่อนนาเพื่อนพี่เพื่อนพ่อกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม Mheenoi Gamer กับเกม7บาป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 กันอย่างเช่นเคยนะฮะแล้วก็คลิปในวันนี้เลยก็หลังจากที่เมื่อวานผมแบบป่วยเลยไม่ไหวนะฮะก็เลยไม่ได้ทำคลิปลงไปในช่องแต่ว่าวันนี้คือผมแบบค่อนข้างจะ 100% แล้วนะแล้วก็คลิปในวันนี้นะครับผมก็จะไปรีวิวตัวละครก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครใหม่ของตู้กาชาตู้นี้นะครับกับตัว Festival ตัวที่2ของ Holy War นะก็เป็นตัวนี้เลยนะครับเซลดิเขียวอย่างที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ซึ่งผมก็ได้มันมาแบบเกือบเกลือแล้วนะครับคลิปที่แล้วแต่ว่ามันก็ยังโชคดีที่ตอนการันตี300เพชรเนี่ยมันไม่เกลือนะฮะโดยที่ผมจะเอาเซลดิตไปลง PVP กับทีม Assault Mode นะครับวันนี้ ก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่า Assault Mode ของเรานี่คือแบบจะเฉิดฉายหรือเปล่านะเพราะว่ามีตัวอย่างเซลดิตเป็นตัวช่วยอยู่นะฮะน้องพี่ต้องการน้องมากๆเลยนะเราก็ไปดู skill แล้วก็ passive คร่าวๆกันดีกว่านะครับหลังจากที่ผมได้เคยอธิบายไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะครับเป็นคลิปอัปเดต patch นะแต่ว่าเดี๋ยวจะมาอธิบายอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ ไป นี่เลยนะฮะเซลดิเขียวตัวนี้ ซึ่งตอนนี้ผมปั้นอยู่ที่4 ดาวแดงนะครับเดี๋ยวผมไปดูก่อนว่าจะปั้นขึ้น5ดาวได้หรือเปล่า
俺に逆らう者は殺す。俺に忠誠を誓え。
อ่ะเดี๋ยวลองอัพดูซิ จะถึงไหมถึงแหละนะครับโอเคถึงพอดีนะ ก็5ดาวแดงไปเลยนะครับจังหวะนี้ มาฮะ
死をもって償え。
ซึ่งเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเท่นะคือเซลดิตร่างแรกก็เท่อยู่แล้วนะครับพอเป็นร่าง Festival นี่ก็เท่หนักกว่าเดิมมีปีกด้วยนะฮะ skill แรกของเซลดิตเนี่ยเป็น skill ประเภทโจมตีนะครับเป็นรูปดาบนะอย่างนี้นะครับโดยที่แต่ละขั้นเลยนะครับจะมีเอฟเฟกต์คือ เมื่อโจมตีไปสร้างความเสียหายไปนะครับที่ขั้น3เนี่ยอยู่ที่ 500% แล้วก็จะมีความแรงเพิ่มเติมอีกจากครึ่งหนึ่งของ crit damage สมมติว่า crit damage ของเราเนี่ยอยู่ที่ถ้าคิดเป็นเลขกลมๆเลยนะครับอยู่ที่ 20,000 อย่างเงี้ยก็จะไปเพิ่มโจมตี 10,000 นะครับก็คือครึ่งหนึ่งของ crit damage แต่ว่า skill นี้จะไม่ติด crit แน่นอนคือตีไป pure damage ไปเลยนะครับก็ไปสู้กับพวกทีม Lostvayne ได้นะตัวเนี้ยนะครับถึงจะเป็นสีเขียวก็ตามแต่ว่าค่อนข้างแรงนะ skill นี้ skill 2ก็เหมือนกับของเกาเทอร์เขียวแต่ว่าที่ขั้น2ขึ้นไปเนี่ยจะดีกว่าคือว่ามันจะ debuff ใบ skill ประเภท ulti หรือว่า skill ulti ของอีกฝ่ายนะครับที่ขั้น2เนี่ยคือ1 turn แต่ว่าขั้น3เนี่ยคือ2 turn แล้วก็จะลดเกรด ulti อีกฝ่ายด้วย2ลูกนะครับใน2 turn นี้นะที่ขั้น3มันเป็น skill ที่คล้ายๆกับของเกาเทอร์เขียวแต่ว่าจะไม่สร้าง damage นะครับคือจะ debuff ไปเลยอ่ะไม่ต้องมี damage ส่วนเกาเทอร์เขียวเนี่ยคือมันจะสร้าง damage ใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้ไม่ใช่นะครับคือมันจะ debuff ไปเลย ซึ่งข้อเสียตรงที่ไม่สร้าง damage เนี่ยก็จะเป็นข้อดีของ skill นี้ตรงเอฟเฟกต์ของ skill เนี้ยค่อนข้างดีกว่าของเกาเทอร์เขียวเยอะนะ เพราะว่าถ้าเกิดขั้น 2 ขึ้นไปเนี่ย อีกฝ่ายจะไม่สามารถใช้เกน ulti หรือว่า ulti ได้เลยนะครับ ต่อให้ ulti ของอีกฝ่ายเต็มก็ตาม นอกจากว่าอีกฝ่ายจะลบ debuff นะ ส่วน ulti ก็เป็นการตีเดี่ยวนะครับ สร้างความเสียหายแล้วก็จะ debuff ลดตัดที่เกี่ยวข้องกับเลือดของอีกฝ่ายทุกตัวในสนามนะครับ 5% นะ 2 turn ด้วยนะฮะ แล้วก็บัญญัติของตัวเซลดิตเนี่ยจะไม่เหมือนกับตัวธรรมดานะครับ บัญญัติของไอตัวเนี้ยคือถ้าอีกฝ่ายหรือว่าฝ่ายเราเกิดตี critical ขึ้นมาเนี่ย มันก็จะ debuff ลดตัดที่เกี่ยวข้องกับ critical ทั้งหมด ทั้ง crit damage แล้วก็อัตรา critical จะโดนลด 10%นะครับ แล้วก็จะ stack ได้สูงสุดอยู่ที่ 3 stack ส่วน passive เนี่ย ถ้าสมมุติว่าอีกฝ่ายมี debuff นะฮะ จะเพิ่มตัดพื้นฐานให้กับฝ่ายเรา 2% ต่อ debuff 1 debuff เท่ากับว่าถ้าอีกฝ่ายมี 6 debuff เนี่ย ก็จะเพิ่มตัดพื้นฐานเลย 6%ให้กับทุกตัวในทีม stack ได้สูงสุดอยู่ที่ 10 stack ถ้าถามว่า debuff อันนี้ดีกว่า debuff เก่ายังไงนะครับ debuff เก่ามันคือแบบ มันก็น่าจะเพิ่มสูงกว่าตอนช่วงต้นเกมนะครับ คือเพิ่มไปเลยใช่ไหมต่อบัญญัติ 1 ตัว แต่ว่าไอตัวเนี้ย passive ของไอตัวเนี้ยมันจะเพิ่มสูงกว่าตอนช่วง late game แต่มันก็ไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ ตรงที่แบบอีกฝ่ายสามารถลบได้ พอถ้าอีกฝ่ายลบไปเนี่ย passive นี้จะหายไปเลยนะครับ แต่ว่าตัวเก่าเนี่ยคือมันจะเพิ่มต่อตัวใช่ไหมบัญญัติ ก็จะการันตีแน่นอนนะครับว่าจะเพิ่มตัดนะ แต่ว่าตัวเนี้ยไม่ใช่นะครับ คือมันต้องสร้าง debuff ให้กับอีกฝ่ายก่อน ผมถือว่าเป็นข้อเสียนะของ passive นี้ ส่วนทางด้านตัดพื้นฐานของตัวเซลดิตเนี่ย พลังโจมตีเนี่ยถือว่าอยู่อันดับ1ของเกมนะตอนนี้เลยนะครับ อยู่ที่ 1 เลย คือมาแรงมาก ยิ่ง skill 1นะยิ่งแรงนะครับ อยู่อันดับ1ของเกมเลยนะ ส่วนพลังป้องกันเนี่ยอยู่ที่ 68 ของเกมนะครับ ถือว่าน้อยมาก แล้วก็เลือดเนี่ยอยู่ที่ 31 ของเกมนะครับ ถือว่าปานกลางนะ ออกไปทางน้อย ส่วนอุปกรณ์ของตัวเซลดิตเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ใส่เป็นประเภทโจมตี เป็นโจมตีแล้วก็ ป้องกันก็ได้นะฮะ หรือว่าจะเป็นเลือดแล้วก็ ป้องกันก็ได้นะ สองเซตเนี้ยคือใส่ได้นะครับ ทั้งเลือดแล้วก็ป้องกันนะ ถ้าทีมไหนที่เน้น skill 2ของเซลดิตก็ใส่เป็นเลือดนะครับ ให้ตัวเซลดิตเนี่ยยืนในสนามได้นานๆนะครับ ก็ใส่เป็นเลือดนะ ส่วนคนไหนที่เน้น damage ก็ใส่เป็นโจมตีนะฮะ ก็เล่นได้2สายนะเซลดิตตัวนี้ โอเค ไป เราก็ไปลุยกันดีกว่านะ ซึ่งทีมที่ผมใช้เนี่ยก็เป็นทีมนี้เลย เป็นทีมของดัตตีนเป็ดนะครับ ก็นี่เลยนะ แล้วก็สาเหตุที่ผมใช้บัญญัติของตัวเซลดิตเนี่ย เพราะว่าบัญญัติของเอทอร์ซ่าเนี่ยมันลดโจมตีเกินไปนะครับ ผมเลยคิดว่าเอ้ยมันไม่เสี่ยงดีกว่า แล้วก็แบบอาจจะทำให้ damage ของทีมเราค่อนข้างเบานะครับ ผมก็เลยเลือกเอาบัญญัติของเซดิตดีกว่า ส่วนอาหารผมจะกินเป็นเพิ่มโจมตีนะ คือหน้าที่ของเซดิตเขียวในทีมผมเนี่ยคือเป็นโจมตีแล้วก็อาจจะเล่นเป็นพวกแนวเกาเทอร์เขียวก็ได้ในบางสถานการณ์ ส่วนเมเลียดัสตีนเป็ดเนี่ยก็เป็นตัว damage แน่นอนนะครับ แล้วก็เอสเทลซ่าก็เป็นตัวแท้งนะครับ เป็นตัว taunt นะ ส่วนโดฟ้าเนี่ยเป็นตัวแท้งนะครับเผื่อเอสเทลซ่าตาย ก็เอาโดฟ้ามายืนแทนได้นะครับไปทุกคนตาแรกนะ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะลงแบบไม่นับของ1รอบแล้วก็ลงแบบนับของ1รอบแล้วกันนะครับ เป็น2รอบนะคลิปนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเบิ่มเบิ่มไหมนะครับ ทีมนี้นะ ก็หวังว่าดัตตีนเป็ดของเราจะพังงาดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะ หลังจากที่โดนแบบ meta ตบยับเลย โอเค เป็นทีมป่าฟ้า The One เลยนะครับ ตาแรก โอ้โห พลังต่อสู้ 140,000 เลยเหรอ มันจะเยอะไปไหนวะนะเขาก็น่าจะตีมาเลยนะ ใช่ไหมเลื่อนขั้นการ์ดมา ค่อนข้างชัวร์นะครับ เอาละฮะ ก็ตามสูตรนะ ก็คือใช้ป่าตีดัตไปเลย เอาอย่างนั้นเลยเหรอ เฮ้ย ตายไหม หาไทย หาไทย เอ๋ยยังไม่ตายนะครับ ยังไม่ตายนะ โอเค ถือว่าแบบก็มาดีครับอยู่เลยอ่ะ เอาดิฮะ ยังไม่ตายนะ ไป ขอสับป่าหน่อยแล้วกัน แล้วก็ถอนมาเลย play safe ไปฮะ ปาไปหนึ่งที 34,000ยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ อีกทีนี้อีกทีนึง 38,000ก็ยังไม่ค่อยแรงนะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ได้อยู่มา เราเปิด taunt มาแล้วไง เราเตรียมการนะครับ เจอป๋า The One เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ว่าป๋า The One ของเราจะชนะ Assault Mode หรือเปล่า แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะชนะ
みんなのためです。
เขาก็กางโล่มาแล้วก็ full counter กลับไปนะครับเอทอร์ซ่าเขาเลือกที่จะไม่โจมตีต่อนะ เราก็จะทำการปั่นปืดไปเลย อีกฝ่ายมี buff ด้วยโดนแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้ Assault Mode เนี่ย สับไปเลย แล้วก็สับอีก skill หนึ่งผมคิดว่าไม่น่ารอด เชื่อผมไหมอ่ะ ลองดูมา ปั่นไป โอเค อีกที ปังไปดีครับ เกิดใหม่ไปเลย เกิดใหม่ไป แล้วก็ อีกที ปังไปไง ระเบิดไปป๋า เรียบร้อยไหมแพ้ ยอมแพ้ไป เจอมหาเทพแอสเซลเข้าไปเป็นไงป๋า The One ก็ตัวแตก เรียบร้อยแล้วนะ อีกฝ่ายคือไม่มี damage แล้วในทีมนะครับ ก็จะมีตัวเนี่ยเอทลอซ่าปลอม ก็เป็นตัว passive นะครับ ไม่ใช่ damage นะ บอกเลยว่าโดน เอาละฮะ โยมา1 step ถ้วน โยมาแล้ว โยมาแล้วยังไง ตีมา
諦めるのはまだ 早いです。
stun Assault Mode ใช่ไหมไม่น่ารอด มัน stun ชัวร์เลยตีเนี้ย <laughs> แต่ว่าเราขอ play safe ก่อนนะเพื่อน เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ว่าไอ้ skill ของเซลดิตเนี่ย มันดีมากนะครับ debuff นะ แล้วก็ตีนี่ไปเลยนะครับไป ตีน้องอลิซาเบธนางฟ้าไป
俺から逃れる術はない。
ปาบ debuff ไปเลยแล้วก็ ปาบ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 โคตรแรงนะครับครึ่งหลอด อีกฝ่ายโดนลดเกณฑ์ ulti ชัวร์2ลูกยาวๆไปเพื่อน ไม่ต้องเล่นนะ ยาวๆไป2ลูก ยังไงฮะ มาเลื่อนขั้นการแบบหมู่มาแล้วก็
諦めるのはまだ早いです。
stun ต่อเลยใช่ไหม stun ต่อเลยเขากลัวมาก เฮ้ย ยังเพื่อน นี่ไงเห็นไหมเกณฑ์ ulti ลดลงไป2ลูกแล้วนะครับแล้วก็ debuff ต่อเลยคือ play safe จัด อ่ะ ถอนมาแล้วก็ใช้ ผมว่าผมจะไม่รีบนะ รวมการ์ดไป
俺から逃れる術はない。
debuff ยับยับอ่ะ <laughs> เต็มหัว บอกเลยเต็มหัวเพื่อนไม่ต้องเล่น <laughs> เฮ้ยมันหนุกดีว่ะทีมเนี้ยผมชอบนะ เอาเรื่องนะเอาเรื่องทีม Assault Mode ทีมเนี้ยเป็นทีม3พี่น้องนะ เล่นเกนติมาหรือเปล่านะอีกฝ่ายแต่ว่าเขา stun ไม่ได้แล้วนะ เนื่องจากว่าเนี่ยติดตัวของเอทลอซ่าอยู่นะครับโยมา
冷めること。
โย
フルカウンター。
full counter จะมาย่งมาโย่เหรอ ตีมาตีมาอุ้ยแรงนะแรงนะแรงนะแรงอยู่
フルカウンター。
แต่ก็ไม่น่ารอดว่ะดูทรงแล้ว เราใช้ ulti ไปเลยนะยิงใครดีอะ ยิงเกาเทอร์แล้วกันไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะสองตัวนี้ยิงเกาเทอร์แหละ แล้วก็ ใช้เซลดิตตีเกาเทอร์ไปเลย มา ulti ไปก่อนหนึ่ง step ท้วน
もうじき自分の罪に気づくだろ
อย่างเท่ละบอกเลยโอ้โห70,000แล้วก็ debuff ไป3ตัว นี่ไงล่ะ
う。お前の選択だ。
แล้วก็ตีไป ปาบ <laughs> 50,000 เรียบร้อยไปเลยนะครับทุกคน เฮ้ย end screen มันเท่จังวะน่ะ เห็นไม่ชัดแต่ว่าเท่อยู่นะ เป็นแบบบินมาใช่ไหม เอาเรื่อง ไปเราไปลงแบบชั้นสูงกันดีกว่านะไปลองดูนะครับทีมนี้ ก็ถือว่าเป็นข้อสรุปเลยนะครับว่า Assault Mode ทีมเนี้ยทีม gen ใหม่ทีมเนี้ยนะครับ ดีกว่า gen แรกค่อนข้างเยอะแล้วก็มีตัวอย่างเซลดิเขียวเนี่ยเป็นตัวช่วยให้ Assault Mode มีความเก่งมากขึ้นจาก Passive แล้วก็ skill นะครับก็แบบเป็นตัวที่มาแก้ทางทีม Rush Ulti นั่นแหละนะครับเซลดิเขียวนะ เซลดิตเนี่ยผมใส่เป็นโจมตีแล้วก็ป้องกันส่วน Assault Mode เนี่ยใส่เป็นโจมตีแล้วก็ป้องกันส่วนเอสเทลซ่าเนี่ยใส่เป็นเลือดนะครับแล้วก็โดรฟ้าใส่เป็นเลือดนะฮะ ไปทุกคน ไประเบิดกันดีกว่าทีม Assault Mode ทีมนี้ต้องเป็นตำนาน เบิ่มเบิ่มชัวร์แบบนับของด้วย บอกเลยเบิ่มเบิ่ม <laughs> ความแรงนี่คือเบิ่มเบิ่มแน่นอน โอ้เป็นทีมเมอร์ลินเขียวด้วยเมอร์ลินเด็กนะครับตัวนี้ ก็ถือว่าไหวอยู่มั้งจานต้องไหวแล้วแหละเจอเมอร์ลินเด็กอะนะ คิดว่าเราเป็นโลลีแล้วแบบพี่จะให้อภัยอ่ะน้อง ไปเซลดิตตีไป
俺から逃れる術はない。
debuff ไปก่อนนะฮะแล้วก็ตีไป นี่ไงล่ะ นี่ 46,000ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ ก็มาดิครับเล่นขั้นการให้กับเมอร์ลินมาด้วยแล้วก็ใช้เมอร์ลินอุ้ยไม่ใช่นี่ไงล่ะ full counter กลับไป น้องเลมนะฮะตีมาเมื่อกี้แล้วก็เมอร์ลินนะครับบาริสต้าด้วยยิงโอ้โห เมอร์ลินโคตรแรงเลยว่ะ ก็ได้ดีครับเมอร์ลินแรงขนาดนี้ก็ได้ดีฮะ ไปเซลดิตตีไป แล้วก็ Assault Mode ปั่นไปเลย ตีไปก่อนเปิดทางหน่อยน้องชายข้านี่ไงล่ะครึ่งหลอดแล้วก็ปั่น
お前の選択だ。
sprint ไป ปั่นปืดโอเคเรียบร้อยไหมตายไหมรอบนี้ตายไหม
まだ隠して噛みちぎり。
เรียบร้อย เมื่อกี้เห็นว่าน้องเมอร์ลินตีแรงเหลือเกินแต่ว่าดีที่มีเอทราซ่า taunt ไว้อยู่ อย่างนั้น Assault Mode ตัวแตกไปแล้วนะเมื่อกี้
これでどうだ。
โอ้ยเขาใบ้มาเลยว่ะรอบนี้ โอเคนะครับเขาใบ้มานะ เราก็จะไม่รีบแล้วกันตอนนี้คือแบบถ้าใช้ ulti ไปเนี่ยกดใน PP รอบนี้มันจะนั่นไง <laughs> แต่ก็ใช้ไปเลยแล้วกันนะครับช่างมันมา ulti ไป Assault Mode
忠告だ。生地タフだと地獄を。
โอ้โหเกาเทอร์ตายไปเลย แล้วก็
俺から逃れる術はない。
debuff ไปก่อน แล้วก็บนหัวของ Assault Mode เนี่ยเห็นไหมทุกคนที่เป็น debuff สีเทาๆเนี่ยบนหัวเนี่ยนะครับคือเป็นบัญญัติของเซลดิตนะถ้ายิ่งฝ่ายไหนตีติด critical เนี่ยก็จะลด stack critical นะครับลงนะ แล้วก็เป็น debuff ที่ถาวรด้วยนะครับไม่ออกนะต่อให้จะลบ debuff เท่าไหร่ก็ไม่ออกเป็น debuff ถาวรนะ
もうじき自分の罪に気づく。
อ่ะตีไปเรียบร้อยแล้วนะไม่น่ารอดนี่ไงล่ะ
黙れ。
Assault Mode ขอปิดบ้างโอเคเรียบร้อยนะครับตานี้
この俺自身だ。
โอเคนะครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างนะทีมนี้นะครับทีมของเซลดิตตัวใหม่ Festival นะผมคิดว่าเป็นตัวที่เอามาแก้ทางทีม Last Ulti แล้วก็เป็นตัวที่เอามาช่วยทีม Assault Mode ให้เก่งขึ้นอีกขั้นหนึ่งนะครับแต่ถามว่าสู้เมอร์ลินโลลิได้ไหมเนี่ย อันนี้น่าจะไม่ได้นะครับสู้เมอร์ลินโลลิไม่ได้นะฮะต้องบอกก่อนนะ ถ้าเกิดว่าเมอร์ลินเปิดก่อนแล้วถ้าไม่มีเอทราซ่า taunt หรือว่าเป็นตัวโดรฟ้า taunt อยู่เนี่ย ผมคิดว่าเมอร์ลินใช้บาริสต้ายิงมา Assault Mode น่าจะแตกแต่ว่าถ้าเป็นทีมของ meta ป่าเดอะวันเนี่ย ถ้าโดนอีกฝ่ายเปิดก่อนนะอาจจะสู้ได้นะครับเหมือนอย่างตาแรกอะถ้า Assault Mode ไม่ตายอย่างเงี้ยอีกฝ่ายนี่คือตายแน่นอนนะฮะแล้วก็ถามว่าเป็นตัวที่เก่งไหมผมยังคิดว่ามันก็ เก่งนะเอาจริงๆมันก็เก่งมันก็มาช่วยทีม Assault Mode ได้นะครับทำให้ทีมตีนเป็ดของเราก็พังงาดขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง แต่มันมีข้อเสียอยู่นะครับตัวเนี้ย ข้อเสียของเซลดิกเขียวเลยตัวเนี้ยนะครับคือมันเป็นตัวละครที่ไม่ถึกอีกฝ่ายนี่คือตีไม่กี่ทีก็น่าจะตายแล้วนะฮะมันไม่ถึกนะแต่ว่าตีแรงไง ส่วนเรื่องของคะแนนเนี่ยผมให้สักอยู่ที่8เต็ม10แล้วกันนะครับ8เต็ม10นะ คนไหนที่เป็นสาวกทีมของ Assault Mode แล้วแบบเป็น FC ของ Assault Mode จริงๆเนี่ยก็อย่าพลาดนะครับอย่าพลาดหาตัวของเซลดิตตัวนี้มาใช้นะฮะ รวมถึงตัวของเชลเลอร์ด้วยนะครับหรือว่าเชนเดเลอร์ที่หลายๆคนเรียกนะ ก็เป็นตัวหนึ่งที่มาเล่นกับทีม Assault Mode ได้นะครับโอเค คลิปในวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละนะครับทุกคนวันนี้ก็มารีวิวตัวละครของเซลดิเขียวตัวนี้นะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เลยนะฮะก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปผมนะครับส่วนคลิปหน้าเนี่ยจงคลิปอะไรนะครับก็อย่าลืมติดตามไว้ด้วยนะครับส่วนในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับผม